สวัสดีครับมาทดสอบนะครับ เครื่องเสียงนะครับแอม Shinkiwa นะครับผม นี่นะครับ แอม Shinkiwa นะครับอาการมันคือหม้อแปลงรั่วนะครับตอนนี้เราก็แก้ไปแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นแอม MOSFET นะครับผมผมให้ดูเบอร์นะครับ นี่นะครับ ของญี่ปุ่นนะครับ สอง เอส เจ สองศูนย์หนึ่ง นะครับ นะ คู่เดียวนะครับสามร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ ตัวละ ในนี้เป็นรุ่นสามร้อยหกสิบนะครับ
หอกวานพะเยาดินแดน
แต่ว่ามันเป็น MOSFET ทนกระแสได้หนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์สองตัวก็สามร้อยวัตต์โดยประมาณนะครับ บวกลบนิดหน่อย
เดี๋ยวนี้นงยาว แม้เงาบ่เหลือเอาไว้ มาลีน้องมีฮักใหม่ ที่ง่ายให้เงาเศร้าสวง
เสียงหวานๆครับ
หอกวานพะเยาเศร้าใจนักหนา
ระบบไฟเจ็ดสิบโวลต์เอ่อเจ็ดสิบห้าโวลต์นะครับเจ็ดสิบห้าโวลต์บวกลบนะครับตัวนี้นะครับ นะ
โอ้มาลี คนดีบ่น่าหลอกลวงน้องเอ๋
คอยตัวนี้สิบสองโวลต์นะครับ ตัวนี้ regulate สิบห้าโวลต์นะครับบวกลบสิบห้าโวลต์นะครับ
ยบ่เคยเป็นห่วง ไปควงคนอื่นกินใจ
อันนี้เป็นไฟเลี้ยง สิบสองโวลต์นะครับเป็นเลี้ยงไฟ ยู วี นะครับ
คือดีแล้วหรือหนีไป บางกอก ละคนบ้านนอกเหมือนโดนข่มหอกแทงใจ อ้ายฮักอ้ายห่วงพุ่มพวงมาเมินมอกใด มาลีน้องทำอ้ายได้โทษใจของน้องมาลี
ใส่คอนิดนึง
วอนกวานพะเยาพระเจ้าตนหลวง ช่วยดลพุ่มพวงให้น้องกลับหวนคืนตี อ้ายนี้ยังรอ ยังรอคนชื่อมาลี หากน้องได้ฟังเพลงนี้ขอฮือมาลีปิกกวา
แอมเก่าเสียงดีนะครับ
น
นี่นะครับแอมเก่าเสียงดีนะครับนี่นะครับ อะไรก็ดีนะครับแอมเก่านะครับใครบอกว่าเสียงไม่ดีนะครับ MOSFET นะครับเสียงใสมากนะครับ น้องๆหลอดนะครับ กำลังวัตต์สูงนะครับ
คือดีแล้วหรือหนีไป บางกอก ละคนบ้านนอกเหมือนโดนข่มหอกแทงใจ อ้ายฮักอ้ายห่วงพุ่มพว มาเมินมอกใด มาลีน้องทำให้ได้โทษใจของน้องมาลี วอนกวานพะเยาพระเจ้าตนหลวง ช่วยดลพุ่มพวงให้น้องกลับหวนคืนตี อ้ายนี้ยังรอยังรอคนชื่อมาลี หากน้องได้ฟังเพลงนี้ขอฮือมาลีปิกกวาน พะเยา